ยุคนี้มันมีแต่ของแพงนะคะ หมูก็แพง เห็ดก็แพง เป็ดก็แพง ไก่ก็แพง น้ำมันก็แพง ค่างวดบ้านก็กำลังจะปรับตัวแพงขึ้น และล่าสุด Starbuck ค่ะ ก็กำลังจะปรับราคาแรงขึ้นมาอีกแล้ว เพราะทนกับภาวะเงินเฟ้อไม่ไหว เรื่องนี้มันจะกระทบใครบ้าง แต่ว่าภาวะเงินเฟ้อมันคืออะไรคะเนี่ย เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชื่นชอบสปริงสรุปให้ของเจ้าโอแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกช่องทางของสปริงออนไลน์ไว้ให้เจ้าโอด้วยนะจ๊ะ จริงๆต้องบอกนะคะว่าเรื่องของการปรับราคาขึ้นของกาแฟแบรนด์หรูสัญชาติอเมริกันอย่าง Starbuck เนี่ยจริงๆแล้วพูดตรงๆมันก็อาจจะไม่ได้กระทบกับคนจำนวนมากเนาะเพราะว่าคนที่มีกำลังซื้อกาแฟ Starbuck เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพอจะมีกำลังทรัพย์ในการจับจ่ายใช้สอยเพียงแต่ว่ามันสะท้อนให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่าโอ้โหแบรนด์หรูอย่าง Starbuck ยังทนไม่ไหวอ่ะกับที่ต้นทุนวัตถุดิบแล้วก็ราคาต่างๆมันแพงสูงขึ้นในช่วงภาวะเงินเฟ้อแบบนี้ถึงขั้นต้องปรับราคาขึ้นตามเลยแหละค่ะแต่ว่าหลายคนยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะภาวะเงินเฟ้อมันคืออะไรเนาะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนกันละกันนะคะ ภาวะเงินเฟ้อมันก็คือภาวะที่สินค้าแล้วก็บริการต่างๆค่ะมีราคาที่แพงขึ้นปรับตัวราคาสูงขึ้นเงินในมือของเราก็เหมือนกับมีค่าลดลงยกตัวอย่างเช่นนะ20 ปีก่อนค่ะเงิน10 บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวได้1ชามแต่ถ้ามันเป็นปัจจุบันเงิน10 บาทเท่าเดิมไม่สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้1ชามแล้วถูกต้องไหมคะพูดง่ายๆก็คือก๋วยเตี๋ยวมันแพงขึ้นมันก็เหมือนกับเงินในมือเรามีค่าลดลงค่ะซึ่งตามปกติแล้วทุกปีเนี่ยอัตราของเงินเฟ้อก็จะมีอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ประมาณ 3-4% ต่อปีจริงๆเงินเฟ้อมันมีข้อดีนะคะคือถ้าเกิดว่ามันเฟ้อตามเป้าที่มีการตั้งเอาไว้เนี่ยราคาของต่างๆที่แพงขึ้นจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะเขาเหมือนขายของแล้วก็ได้กำไรมากขึ้นถูกต้องไหมพอได้กำไรมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะไปขยายกิจการพอขยายกิจการก็จะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้เสร็จปั๊บพอคนมีรายได้ก็จะมีเงินพอมีเงินปั๊บก็จะมีกำลังซื้อไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกันเกิดเงินเม็ดเงินหมุนเวียนกันในระบบเศรษฐกิจซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนั่นเองค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินมันเฟ้อมากเกินไปอันนั้นจะเป็นผลเสียในทางกลับกันนะคะก็คือว่าของแพงเกินไปคนไม่มีเงินจะซื้อพอคนไม่มีเงินจะซื้อกระทบกับผู้ประกอบการอาจจะต้องเลิกกิจการเลิกจ้างซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมแน่นอนค่ะและนั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อใช่ไหมกลับมาดูที่ Starbucks กันต่อ ล่าสุดมีการเปิดเผยมาจาก Starbucks นะคะว่าอาจจะต้องมีการปรับราคาขึ้นภายในปีนี้หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปรับราคากาแฟเพิ่มขึ้นมาเมื่อตุลาคมปีที่แล้วเพราะทนไม่ไหวจริงๆกับภาวะเงินเฟ้อต้นทุนของวัตถุดิบค่าจ้างแรงงานที่มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรวมไปถึงการขาดแคลนแรงงานแล้วก็การระบาดของโควิด -19 มันกระทบกับเรื่องของยอดขายจริงๆซึ่งมันกระทบกับเรื่องของกำไรค่ะเขาได้กำไรลดลงแต่ยังไงก็ตามนะคะภาพรวมเนี่ยผลประกอบการของ Starbuck ในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยก็ถือว่าโตขึ้นอยู่ที่ประมาณ 13% นะคะแต่เพียงแต่ว่ากำไรที่ลดลงมันก็ทำให้เขาต้องปรับลดอะไรหลายอย่างและอาจต้องเพิ่มราคากาแฟขึ้นนั่นเองค่ะ แต่หลังจากนี้เราคงต้องจับตากันนะคะว่าเมนูที่จะถูกปรับราคาขึ้นจะคือเมนูอะไรและถูกปรับขึ้นเท่าไหร่ค่ะสำรวจราคานิดนึงนะตอนนี้เนี่ยกาแฟที่ถูกที่สุดในร้าน Starbuck นะคะก็คือเมนูพวก hot shot ต่างๆราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่95 บาทค่ะส่วนแพงที่สุดในร้าน Starbuck นะคะคือพวกเมนูพวกเฟปปูชิโน่ปั่นๆราคาจะอยู่ที่แก้วใหญ่200 บาทนั่นเองค่ะ กระทบมากกระทบน้อยไม่รู้แต่สุดท้ายโอมองว่ามันสะท้อนที่เราเห็นว่ายุคนี้คือยุคข้าวยากหมากแพงกาแฟก็แพงอย่างแพ้ถูกนะคะอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าไงมันจะกระทบมากแค่ไหนหรือมองว่าไม่กระทบหรอกเพราะว่า Starbuck มันไม่ใช่ทุกคนต้องกินใช่ไหมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยเข้ามาได้ค่ะ